นั่นเสียงอีโบ๊ท
เออ
ไหนพูดคำว่าสวัสดีครับมาสิ
สวัสดีครับ
เอ๊ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมสุ เห็นไหม
เออ เนี่ยไอ้สุมันหลอกนะไอ้โบนมันหลอกให้เขาพูด
เยี่ยมมาก
เพราะมันอัดเสียงเขาไว้
อ๋ออ่านไว้ทำไม
เสียงมันอัดเสียงเขาไว้มันก็เอาไปตริ้ว
ลายกาดโอ้ย
เอาไปตริ้ว
ไม่เป็นไรนะแก
เออ
ให้เพื่อนเราเอาไปทำถือว่าทำบุญนะ
ไม่แล้วเมื่อกี้ใครอ่ะเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้น้องแมวเหมียวอ่ะปะ
แล้วทำไมต้องเรียกเขาแมวเหมียวอะ
ก็เขาเขียนว่า
เกี่ยวอะไรกับแมวเหมียว
Little Kitty ไม่เห็นชื่อเขาหรือไง ฮะ Little ก็เล็กๆ Kitty ก็ลูกแมวไงสู้กูหรือไงฮะ แม่งเอ้ย อ่านวะ
เฮ้ย ฉันเล่นอะไรดีนะ
เออกูหาตัวกูก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย
แต่ละกันเหมือนเดิม
เอา
ใจอ่ะมั่นใจ
น่าจะยาไปอีกแล้ว
โอ้ย
แม่ง
อุ๊ย
มันขึ้นว่าบัฟอะลอง
เจอกรูดเจอกรูด
โอ้ยเล่นอะไรดีล่ะเนี่ยเล่นอะไรดีล่ะเนี่ย จัดการนี่ดีกว่าไม่เล่นมา10 กว่าปี
เออ
ขอเล่นสักหน่อย
ยีน่าเหรอ ขอโหดๆนะคะทั้งคู่
ได้อ้าว
ไปป่า
ป่าซัน
ใครปลา สุกิเธออยากเล่นป่าเหรอกูต้าไทออน
เอา
เธออยากเล่นเหรอ
อุ้ยแล้วอิสุอซาต้ามาเล่นอิสุอซาต้ามาเล่นป่ามันหน้ามันโหนกเลยเนี่ย
แล้วกูต้องไปไหนอะ กูก็พูดไปตั้งแต่แรกมึงไม่ได้ฟังกูสักคำเลยอะ
เขาฟังเสียงผู้ชายกันอยู่สุ
คำพูดกูไม่เคยเข้าหูเหรอ โอ้โห
ฟังเสียงผู้ชายกันอยู่ฟลอเรนติโนเอาสเปลมาเหรอจ๊ะ แมวเหมียว ยังไม่ได้ยินเสียงกูต้าไทโอเนี่ยวอต
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
กูต้าไทโอนฮัลโหลเปิดไมค์เปิดไมค์หน่อยเร็ว เร็วเร็ว
จุกรู
ไง
ป่าได้ปะ
อุ๊ย
ป่าได้
ป้าเดี๋ยวป่ะได้สิสู่เปลี่ยนเร็วสู่ไป
ได้ พาเข้าไป
support
ใครจะป่ากูเปลี่ยนแล้วอะ
ไม่เอาเอล อะไรอ่ะงงไปหมดแล้วกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
เออ คนกู ต้าเขาอยากเล่นป่าใช่ป่ะเมื่อกี้เสียงกูต้าใช่ป่ะ
ตาไปออฟไป
อุ๊ย
ฮะ
สับสนไปหมดแล้ว
มึง support ป่าเราจะรอดไหม
เพ้อมาแล้ว
งงกันไปหมด
กี้คือกูต้า
งงกันไปหมด
เอาใหม่
ใช่ไหมโบส
กูต้า
เออ
ครับ
อุ้ย
ตาหน้าตกลงกันดีๆนะว่าใครจะป่า
ฝนตกวันเนี้ย สู้อย่าเสียง
เออเอา
กูตายแน่
ดังนี้
ใหม่นะ
เขาจะพูดเลยอย่าเสียงดังนี้
แบกผมหน่อยนะครับ
ได้เลยได้อยู่แล้ว
เฮียมากแบกด้วย
ไม่มีปัญหา
เออ
เจ
ไม่มีปัญหา
เอาไอ้นี่
มีปัญหา
เอาบางเหียนมาใส่หลังยิสุ
เหี้ยว่ะ
เอาอานม้ามาใส่หลังอีสุ
เดี๋ยวผม
มึงกูไม่ได้ถึงขั้นมาด้วยซ้ำอีเจ้กูเป็นโพ
จะเล่นตัวที่
สู่เงียบ
นี่
สู่
ช้าง
เฮ้ย
เงียบสิ ไม่นะคะ
อ๋อผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้แรงที่สุดใน ROV ตัวที่แรงที่สุดใน
แต่คุณจะเล่นแรงไงก่อน
ROV
ได้เลยอย่าขัดได้ไหมสู้
เออ
โอ้โห
ก็เขาเอาตัวซับมาป่ามึงจะฮิวป่าเหรอู
เออ ก็ลองด สิ่งใหม่ๆอ่ะเราต้องลองดู
เออมาขัดทั้งหมดเลยนี่ ขัดจังเลยผู้ชายอย่าขัดสิ
มึงจะให้เขาฮิวป่าเหรอ
ต้องอย่างนั้นแหละ
เออก็อย่างนั้นแหละ
แสดงว่า ไม่ได้ดูประวัติผมจริง
เออเนี่ยเห็นไหมไม่ไปดูประวัติเขาไม่ใส่ใจไง
เออ เออไม่อืมฉันไปดูมันแล้วนะ
เออ ชวนเขาเล่นก็ไม่ใส่ใจอีโวรู้แล้วนะบ้านเขาอยู่ไหนอะ
เอา อีโบสชวนค่ะ
<laughs>
โอ้ยโดนเต็มเต็มเลยแล้วจะยาไม่เห็น
ๆฉายาคือเล่นโคจะโลตัดคุณก็
มึง อีเจ้ตัวนี้ครั้งแรกของกูอะ
ฮะ
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
บินไม่ขึ้นหรอก
อะไร
ตัวหนักเกิน
ตีให้เลย
โอ้ย ชกทำไมเนี่ย
เอาเหมือนสู้
ไป
โอ้โหเป็นนกก็พิการอีกมีปีกอยู่ข้างเดียว
โหมันมาหลายวะ
ป้อมจะแตกแล้วเร็วทุกคน
โอ้ยแบตเตอรี่กระหน่ำ
ทำไมไม่รู้จักชาร์จเอาไว้สู้
ทำไมมันเรื่องชาร์จไว้สู้
เราจะพูดคำเดียวกันทำไม
เตรียมพร้อม
ไม่เตรียมพร้อมนะ
กูยังไม่ทันบอกเลยว่าแบตเตอรี่อะไรต่ำ
แบตเตอรี่อะไรหูฟังเหรอ
อืม กูแค่แวะมาแป๊บเดียว
แบตเตอรี่
ป้อม
ของแบตสำรอง นี่ตัดไปซ้ายอีบ้าเอ้ยอีตัวเอ้ยเอาเลยเอาเลย
อุ้ยอุ๊ย อีกทีเดียวอะ
วิ่งเอออื้อหือ
ไม่เป็นไรนะ
แค่ ทำน้ำก็ได้แต่มันก็ตายแล้วว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวจะแก้แค้นให้ เราจะป้อมแตกภายใน
อีเนี่ย นี่ไงแตกละ
นี้เลย2 นาที
การอัตยา
แบบ เก๋
สองแล้วจ้ะตอนนี้
สิ
ๆ2 นาทีแบบเก๋ๆต้องสลับเลยเป้าสู้ไปข้างล่างเลยปะ
มากลางมากลางไหม
มามามา กูติ๊กป้อมแล้วนะทำไมกูไปไม่ได้อ่ะ
เร็วๆสู้รีบไปให้ไว
กูติ๊กแล้วกูติ๊กแล้วกูติ๊กแล้วจริง
ติ๊กเร็วกว่านี้ เดินไปเดินไป
โอ้ย คุณฟลอเรนติโน่ มันล้มฟุบไปแล้ว
ใครก็ได้เอาสีเหลืองหน่อยเปล่า
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้า
หรือว่าเราเอาไปแล้ว
เราไม่มีอะไรให้เอาแล้วนะตอนนี้
ยังไงแล้ว
ไม่เป็นไร
ในแมปโล่งโจ้งหมด
จริง เฮ้ยนกแสกทำอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอา ตีอยู่ไงตีตัวแมลงเนี่ย
รีบๆขึ้นมากลางเคลียร์รีบขึ้นมาได้แหละฉันเหงาเหลือเกิน อีต้นไม้นี่มันตบกูไม่หยุด
เขาสลับ เขาสลับกันแล้วนะล่อน
เอากูก็สลับกับมึงไง
ทำไมมันตบกู หมุนซ้ายที่ขวาที่จนหน้าแดงมาหมดแล้วในบอส
ก็ใช่ไง เอานะ
สู้เขา
<laughs> เอานะ
มึงยังสวยอยู่
มันก็หายไปเลยไม่รู้ไปไหน
ฟอเรนตี้ฟอเรนตี้
ไม่เป็นไร หน้ามึงยังสวยอยู่
เออฉันมาแล้ว อืม เดี๋ยวไปตามกลับมาก่อน
นี่
เกือบโดนลูกบอล
ตา
อัดหน้าแล้ว
หอยเชื่องชา
ไปไป
ไปไปไป
มันหอยเชื่องช้าไปได้ไปเลย
ใครเป็นอะไร
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เกือบไปละ
ไอ้
เกือบไปละ พรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ดีกว่า
โอ้ยมันใช้อันติแบบโง่ๆแบบเล่น
ว้า
ๆเอ้ย
โอ้ยอีดีมันฟันกูใหญ่เลยอีดีมันฟันกูใหญ่เลย
จระเข้ จระเข้มัน ฟันกูแบบอื้อหือ ยิ่งกว่าสับหมูอีกอะ
ป้อมแล้วค่ะ
แบบป้อมมันแตกไปสอง
อุ้ยมานากูหมดมานากูหมด
เออ นกแสกมากลางแล้วมั้ง
เธอกลางมันก็ไม่มีใครนะก็ตีตีไปก่อนฉันก็แทะป้อมอยู่
ก็จะดันป้อมไงแกเข้าใจไหมว่าจะดันป้อมมันเลยแกก็ตายใน 33นาท
ฉันก็จะดันป้อมเหมือนกันฉันีจะแทะ
รองเท้าไม่มีเลย
แต่แก
บ้านมันให้อยู่
ซื้อเร็วซื้อเร็ว อ้าย
เนี่ยมานาก็ไม่มีสู้เขาโอ้กูโดนสับกูโดนสับ
นะฉันบอกแล้วว่า ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมแกไม่เชื่อฉันมันอีเนี่ยมันชอบดื้อรั้นนะ
ดื้อรั้น
เออ
ถอยก่อนค่ะไม่ไหว
ให้มาก็ไม่มาแล้วก็ไปตายอยู่ตรงนั้นนะคะ คากิ
เศร้า
โอ้ย แม่งเลย บินเก่งจริงเนี่ย
กลางแล้วค่ะ
วางนะ
แล้วมันเก็บ stack ยังไงก่อนบินเก็บ
อุ้ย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 
stack ไงก่อน
มาอยู่เนี่ย
แกจะต้องโจมตีทุกครั้งที่บิน
ก็ 231
สองสอง
ไม่แต่ต้องใช้ตอนที่มีคีปหรือว่ามีอะไรให้ตีด้วยไม่ใช่อยู่ๆว่าจะบินนะ
231 ใช่ ใช
อ๋อโอ่เค
ให้สุดเป็นตัวล่อไว้เราค่อยเข้าทีหลัง
มึง 2 3 1 2กูได้แต่สองสองแล้วก็สองสองแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็หนึ่ง
สุดต้องเร็วกว่านี้แกต้องเร็วกว่านี้
เอาเหรอ ทำไมสามมันมีให้กดแป๊บเดียวเองอ่ะ
ต้องเร็วนิ้วแกต้องยาวเรียว
คือแกต้องกดให้เป็นคอมโบชุดเดียวแกอย่ากดห่างกัน แต่มันจะบินไม่ได้
เออ แล้วกูโดนต้นไม้ชกชิบหาย
เห็นมันไม่ค่อยแรงนะไอ้ตัวเนี้ยไม่ค่อยมีคนเล่น
ใช่เลย
แต่ก่อนอ่ะมันแรงมากเลยนะ
ไม่มันเพิ่งโดนมันเพิ่งโดนบัฟนี่ก็
โอ๊ย
คุณ
เห็นมันขึ้นบัฟ
เมื่อก่อนนะถ้าเกิดได้บินอ่ะยังไงก็ต้องได้ค่ามันแรงมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแบบ
อดทนจนกว่าจะแลนค่ะ
ต้องได้สักตัว เมื่อก่อน
อืม
โอ้ยกูจะตายว่ะกูจะตายว่ะ
เหมือนกันเลยอุ้ยจะตายแล้วเนี่ยกูตาย
โอ้ยกูตายได้กูตายได้กูตายได้
ชาชาชา
แล้วเนี่ย
โอ๊ย
โอ๊ย
อุ้ยลมพร้อมกันเลย
ตาย เส้นประสาทกูเสียไอ้โวต
แรกแค่จะ ตอน
นิ้วกูชา
ตอนแรกแค่จะตาย
ถอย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 
ตอนแรกแค่จะตายตอนหลังคือตายแน่
ได้ไหมได้ไหม อุ้ยอุ้ย
โอ้ยตายหมดเลยอีสุกลับสิทีสิ
อีสูถอย
ไปสิถอยสิอีสุตายแล้วเนี่ย
อีดอกดิ มันดื้อรั้นเนาะ
วิ่งแล้ว วิ่ง
กูวิ่งอยู่โบ๊ทกูก็บอกอยู่ว่ามือกูไม่ดี
อ้าวป้อมบนแตกแล้ว ล่างก็จะแตก ไปเปลี่ยนใหม่ปะสุดปะ หมดอายุประกันแล้วยังอ่ะเปลี่ยนเถอะปะ
เดินไป อย่าไปบอกแล้วอย่าไปซื้อมือที่ตามตลาดไปซื้อนู่น
ชอบจริงๆเลยของถูกอ่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ต ไปซื้อนู่นท็อป เหมือนมันอยู่ในนี้
อดทนจนกว่าจะแรนค่ะ
จริง
บินไม่ ออก
งั้นแหละเขาไปสลับ
บนเนีกว่ยแม่ไปบนเนีกว่ย
เออ บนกัน
โอ้ยแม่มานี่มา เอาสีม่วงเอาสีม่วง
โอ้ยสองคนสองจะไหวไหมเนี่ยเอ้ย
บินถ้าบิน
สองสาว
ไม่เป็นอ่ะวิธีบินแบบบินไม่ตกมัน คือกด skill หนึ่งไปก่อนแล้วก็ไถไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยไม่ต้องแล้วก็ตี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 
เข้าใจไหมสุถ้าผู้ชายสอนเนี่ย
เออ
จริง
เมื่อกี้มึงสอนกูยังไม่เข้าใจเลย
โอ้ย
อุ้ย
นี
ทำไม
หนึ่งไง
่
ต้องแย่งกูด้วยทำไมต้องแย่งกูด้วย
มาแล้วมาแล้วอะไรนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองติ๊กห้าตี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 
skill หนึ่งแล้วก็ไถไปข้างหน้า
เอ้ย
ตีตี
เฮ้ย
ส่งไปแล้วไม่เห็นขึ้นเลย
คุ้มไหมล่ะ
มาแย่งใครก็ต้องตายไปอย่างเงี้ยแหละ
มึงตายกันมาโอ้ย เออบทเกลี้ยงแย่งดีนัก
อยากจะมา พิมพ์สิโบสอยากจะมาแย่งนี่นะพิมพ์สิ
กูไม่ กูไม่อยากจะนี่เลย
เมื่อ
ตาต้ามี
โอ้ยกู
ตะกี้กูทำอะไรก็ไม่รู้แปลกๆแต่ก็เอาเอ้า
อันตียัง
หยุดเดินอีกแล้ว นิ้วกูเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ต้ามีอันตียัง
หรือจะเดินลงไปซื้อเลยดีอะไรนะชื่ออะไรนะ
ฮัลโหลตาต้าได้ยินเปล่า
จริงไง
ต้ามีอันตียังตอนเนี้ย โหโหลตาต้าได้ยิน
สู้ลงไปซื้อแล้วมันก็ไม่ได้หายเลยหรอกนะ
อ้าวเหรอ
เข้าใจปะ
เอ
<laughs> มันก็ไม่ได้จะหายเลยนะ
อ นอกยาวิเศษมั้ง
ต้าได้ยินเปล่า
เออ
ผู้ชายเรียกเนี่ยสูตรทำไมไม่ตอบเขาวะ
ฮะ ฮะ
ไม่งเลย
ผู้ชายถามว่าเบียนตีหรือยัง
ใช้ไปแล้วเหรอเมื่อกี้
เออ
ก็จะสอนบินไง
เอาสอนพี่อะ
สอนเนี่ย
อดทนจนกว่าจะแลน
แบงค์แกกับฉัน เงียบ แล้วก็ให้นางสอน
เออตายเลย
อ่ะไม่ต้องสอนแล้วมันตาย
อืม
อืม ถอดใจเถอะคุณแมวเหมียวใช่ไหม
อุ้ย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 
ตลกอ่ะ
ใครพูดแมวเหมียวหรือว่ากูต้า
นี่เนี่ย
กูต้าหรือเปล่าเออกูต้า
วิธีบินแค่สาม stack แต่ถ้าแบบถ้าบินอย่างนี้เปลี่ยนอ่ะกด skill หนึ่งแล้วกด skill สามแล้วก็ไถไปข้างหน้าอย่างเดียว นั่นแหละไม่มีตก
ได้ยินไหมสู่
มึง มึง พี่พีทปะเนี่ยแต่อีก
ทำดูก็ได้
account หนึ่ง
ทำดูก็ได้ทำอยู่บ้านก็ได้กด skill หนึ่งไปข้างหน้าแล้วก็
อ่ะสู่ลองลองลองเร็ว
ไม่เอาจบจบไปเถอะมึงอย่าลีลากูยิ่งปวดนิ้ว
จบอะไรสู่มันยังจบไม่ได้
เอาเหรอ
ไหนจบยังไง
เออแล้วแกก็ช่างเลือกตัวมาเล่นด้วยนะ แบบ
เออ
เป็นตัวที่เล่นยากด้วยนะ
ตั้งแต่ support ฟาร์มแล้ว
เกี่ยวอะไรเขาอะ
เอ้าก็ถ้ากูไปฟาร์มกูก็จะอยู่ในแต่ในป่า
พาดพิง
กูจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมึงกูก็จะอยู่ในป่า
โอ
ล่อนน่ะต้องมา
<laughs> ตัวตัว
้ย
ช่วยกันไฟค่ะ
เจ้า
ถ้ากูเล่นตัวป่าคือตัวที่ต้องไปตีสัตว์สงวนอย่างเดียว
มึงก็คงจะโดนบับบูตีตายอยู่ข้างๆแหละกูว่า ถ้ามึงไม่บินน่ะ
บินบินบินไปไหนแล้ว
เออเออบีแล้วบีได้แล้วมันบีได้แล้วมันบีได้แล้วแต่ไม่มีใคร
ไป
<laughs> แต่ไม่มีใครเลย
มึงมันกำลังไปล่างกลับเร็วกลับเร็วมันไปแล้ว
หนีสู้หนี
กูกดไม่ไปนะ
โอ้ย
งั้นเอางี้สู่แกเก็บอันติเอาไว้หนีบินหนีเนาะ
ลาก่อน
ต้องเข้า
โอ๊ย
เก็บไว้บินหนีเลย
มึง UX UI กูเป็นไรไม่รู้ว่ะไอ้เจมันชิดขอบจอเกินไปอ่ะกูกดไม่ได้ลากมาไม่ได้ กูบังคับแล้วนะ
UXBI คือ
ปุ่มกดปุ่มกด
UX UI
ตั้งค่า
อ๋อ
ดูอะไร
มันตั้งค่าได้นะสู่
ตั้งแล้วให้มันติดตามแล้วตั้งให้มันติดตามแล้ว
ไม่ใช่
แม่กันไว้อย่าให้มันมาสีม่วง
ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ปะสุปะ
เอาอยู่
เกี่ยววะ
อืม มันคงไม่ดีหรอกรุ่นเนี้ย
แล้วที่กูปวดมือเมื่อตะกี้
ก็มือกูก็ต้องซื้อใหม่ปะ
อืมซื้อใหม่เหอะ
ซื้อใหม่หมดเลยเหรออุ้ยแพงเกิน
กดอีวระวังนะ ไม่แพงสู่5 บาท10 บาท
อืม
มันถูกไปไหมอ่ะมันถูกเกิน
ถูกไปมันแค่นั้นแหละ เพราะมันแบบของดิบไงเขายังไม่ปรุง
บินแล้ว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 
เก่งมากตบมือเร็วทุกคน
เอ
มหัศจรรย์มาก๊ แล้วกรี๊ดออกมากรี๊ดออกมา
จุ๊บแม่งกูด้วยโบส
พูด พูดออกมาได้ คิดได้ยังไงอะสุ
อันนี้ไม่เดินอีกแล้ว เดินสิ
แล้วทำไมมันถึงไม่เดินนะฮะงงสงสัยเหลือเกินอีโบสเขียนอีเมลหาการีน่าซีแจ้งรหัสไปว่ารหัสนี้เดินอยู่แล้วมันหยุดมันไม่ยอมเดิน
ก็บอกว่า
การีน่าไปที่สุดสู่ลูกค้าภาษาลูกค้า
เปลี่ยนสายชาร์จอยู่หรือเปล่า
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มึงรีบจบเถอะกูทรมาน
งง หรือเป็นที่เน็ต
อ้ายอ้าย
กูเลย
แต่มันคงจะเหนื่อยแหละ
ดีเลย
เหมือนนิ้วโป้งกูมันไม่กำหนดทิศทางอ่ะมันช้า
น่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วแหละทั้งนั้นนะ
เออแกติดแกต้อง
มึง
ติดเตียงแล้วมั้ง
เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วแหละอีสุแกต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วแกต้องมีแผลกดทับแล้วแหละอย่างเงี้ย
มึง มึงมึง อย่าว่าเป็นเล่นไปถ้าเกิดสมมติว่ากูออกแอกไป ให้ทราบไว้นะว่ากูมีอาการนิ้วชาก่อนหน้านี้นิ้วชาสองข้างมือสองข้าง
แหม่ ยีซูอายุเท่านี้โอ้ก็ไม่เท่านี้แล้วเนาะ
บอกไว้ก่อนเผื่อเล่นเล่นเกมอยู่แล้วแบบเงียบไปเลย
เออ แล้วฉันบอก
56 แล้วอะ
เออ ให้ดูแลสุขภาพก็ไม่ดู ผัวก็ไม่มี
อันน่ะกูหาบ้านพักคนชราอยู่ ที่แบบไม่ตีกูด้วย
ก็ไปพร้อมกันนี่แหละค่ะก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
ใช้เงินนะ เออ
อยู่ไปจองเลยค่ะห้องหนึ่งค่ะเตียงสองชั้นค่ะ
ไม่เอา อยู่ อยู่กับมึงแล้วมึงตีกูอะไม่เอา
อีสุ อายุไม่ยืนแน่นอนพวกกูลุม ที่เยี่ยวเลอะเทอะไปหมด
ช่วยด้วยช่วยด้วยข้างหลังหันมามองเพื่อนหน่อย
หันอยู่หันอยู่หันอยู่ หันอยู่หันอยู่ ตามไม่ถึงอะตามไม่ทันอะโอ๊ย แล้วเป็นอะไร
โอ้ยอีสุตายแน่อีสุตายแน่
อยู่แล้ว
เนี่ย
เลือดเหลือเท่านิ้วก้อยแต่ก็ยังจะตามเขาไป
ไม่ได้อยากจะตามเลยสัส
มึง
กูบินเฉิดชัยที่บ้านเนี่ย
จบเถอะ เกมนำนะจบเถอะ
ตูดลองแบมือกำแบกำแบกำไม่ได้เป็นที่นิ้วหรอกมั้งกูว่า
เออ
ถ้าบริหารอีสุมันน่าจะเป็นแบบนิ้วล็อกกับเป็นพังผืดหรือเปล่า
ไม่มันกูลอง เอ้ยอย่าว่ากลัวเด้อ
ฝังเข็มสู้ฝังเข็มที่มือ
เป็นพัง เป็นพังผืดก็ต้องไปผ่าตัดนะสู้
ไม่เอาอ่ะอันนั้นกลัว
ไม่งั้นมันก็ไม่หายนะจะกลัวอะไรฮะ
ไม่กู search เน็ตแล้วมันให้หงายมือขึ้นแล้วดัดไว้5
เฮ้ย ไม่แก
ถึง 15 วินะ
มันไม่หายแล้วสู้
ฉันน่ะ ฉันน่ะเคยไปรีดไข่เออไม่ได้ไขมัน
รีดไข่
พังผืดที่มืออ่ะ
อุ้ย
รีดผังผืดที่มืออ่ะเสร็จแล้วดีมากเลยนะ
เออ แกไปเช็ค
จริงแต่จะเจ็บมากเจ็บแบบเหมือนโดนเอามีดแทงเข้าไปแล้วกรีดแล้วกรีดอีกอ่ะ
เช็ค
สู้มาช่วยกันตีนี้
ฉันว่า ถ้าแกเป็นหนักๆอะแกไปหาหมอเธอสูบไป
เอากูวิ่งเลยไหมอ่ะ
ไม่เอาละ
เผื่อบางทีมันมีพังผืด
เลือดจะหมด เออ
เอา
ฉันไป
แล้วกูวนมา
และ
รีดผังผืดอ่ะ
แล้วอะกว่ากูจะเดินมาได้โอ้โห
เดินมาสู้เดินมานี้มา
เผื่อ เผื่อต้องผ่าตรงผ่าตัดอะไร
พอเหอะ เอาทีละโลกใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆเดี๋ยวกูก่อน
เบาหวานมายังเบาหวานมายัง
ยังไม่ได้เช็ค
มาแล้วเบาหวานความดันน้ำตาลนู่นนี่ไขกระดูกอีกโอ๊ย เออ
เพียบเลย
แตกปะล่ะ
อุ้ยจบอีกแล้วอุ้ยชนะอีกแล้วงงไปหมด
เออ มหัศจรรย์พันลึกเนาะ
ไม่มีป่า
เนี่ย
นี่มัน
สองคนเนี้ย
ตรงฝ่ามือ
รับพวกเราเป็นเพื่อนไว้หน่อยนะ เพราะว่าเราอะเข้ากันได้
จริงพอดีรู้เลย
เนาะ